หนึ่ง อืม ไป ลงมา อ่ะพี่น้องคอยเด้อ มาสององค์คือเก่าเนาะที่เราเคยใส่แต่ก่อน สีหูสีตา ตื่นมาแต่เช้าๆวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า หลังจากมาหอดมาถึงเมื่อคืนนี่ก็ ทางบ่เตียกไปหากันจนดึก บ่ายโมงหนึ่งนอนเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหรือว่าตีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ตื่นมาแต่เช้า เพื่ออยาก มาตักบาตรหรือว่าทำบุญเนาะ มื้อแรกเที่ยวที่สามเนาะของน้องนาพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อบุญสาละวัน กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดีเพื่อนๆกันเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดี เอฟ ซี ใจดีเบิดทุกท่านว่าว่าอยู่ในหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวบุญสาละวันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านเนาะที่คอมเมนต์เข้ามาเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ยอย่างล้นหลามเนาะตอบแน่บ่ตอบแน่ก็ กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อน้องเสือก็ตอบนำก็บ่ทันเนาะหลายคอมเมนต์โพดพี่น้องเอ้ยเนาะดีมกดีใจเนาะสำหรับคอมเมนต์ก็ ที่สร้างสรรค์เข้ามาหาทางบ่าวบุญสาละวันเนาะแล้วก็ทีมงานเฮาก็ทุกผู้ทุกคน ก็เป็นกำลังแรงใจให้เนาะ เอาบ่ว่าจะเป็นจังใดซุมเฮาก็สิเฮ็ดดีที่สุดทำที่สุดในหน้าที่ของทีมงานสายบุญเนาะอ่าบ่ว่าหยังสิเกิดขึ้นก็แล้วแต่เนาะเฮาก็เฮ็ดหน้าที่นี้ ให้ไปถึงที่สุดเนาะอ่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ไปซื้อ เครื่องตักบาตรเนาะ ต่อหน้าโรงพยาบาลนั่นแหละพี่น้องเนาะ สามชุดของน้องนาของไข่เพชรของมาวุฒิสารวันเนาะ มากวดไว้ อ่าหยาดน้ำอุทิศส่วนบุญกุศลเนาะ เดี๋ยวจะมาตามเจ้าตัวกันเลยพี่น้องมื้อนี้ก็เพิ่น มารอบสามแล้วเนี่ยนอนเมื่อคืนนี่นอนหลับฝันดีบ่หรือว่าจังใดเนาะ อ่าการเดินทางเป็นใดเดี๋ยวเราสิถามกับน้องนากันพี่น้องเนาะ นั่งข้างๆกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยน้องนาก็ได้อ่า เดี๋ยวสบายดีน้องนาอาเทศี
สบายด
สบายดีเป็นไงแน่เนาะ
โดย
การเดินทาง เมื่อคืนนี่เมื่อยอยู่บ่
เมื่อยหลาย
เมื่อยหลาย
โดย ง่วงนอน
อ๋อ ง่วงนอนเอาคือบ่นอนอยู่รถอยู่ล่าง
โดย ก็นอนอยู่
นอนอยู่เนาะ
โดย
อืม ตื่นจักโมงเช้านี่
ตื่นห้าโมง
ตื่นห้าโมงพุ
โดย
เอ่อว่าบุญโทรปลุกเพิ่นหกโมงกว่าๆเนาะ
โดย
ว่าตื่นแล้ว
บ่าวบุญโทรมากำลังสิเข้าอาบน้ำ
อ่าโดย อาบุญกะนอนแพ้เมื่อคืนกะ ตีสี่ตีตีหนึ่งเนาะตื่นนอนหาชั่วโมงพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็อยากฝ่ากมาทำบุญเนาะตักบาตรนี่แหละ
โดย
ใจมันแบบมัน มันคิดสิ่งนั้นนะพี่น้องเอ้ยก็เลยแบบ อยากพาน้องนา
มื้อนี้วันวันพระ
แม่นวันพระ
โดย
วันพระวันศีลเนาะ อ่า ทางน้องนา อ่าบ่ได้นอนบ่ได้ฝันหยังบ่เมื่อคืน
บ่ นอนหลับฝันดี
นอน นอนหลับฝันดี
โดย
อ่าฝันดีฝันหยังก็บ่ได้ฝัน <laughs> นอนหลับอยู่เนาะ
<laughs> โดย
นอนหลับดีอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
ทางว่าเพชรเฮาเด้
แต่รับ ดีอยู่
อืม คิดว่าแนวใดทางบุญสาละวัน กับเบาเตียงกันบ่ได้มาคนรถคันเดียวกันแปลกอยู่บ่
แปลก น้องนาคิดว่า
เออ
บ่าวจัน
เด้อ
คือบ่เห็นมานำเดียว แต่ว่าน้องนาเห็นแล้วบ่าวไว้อยู่มือบ๊ายบายอยู่
อ่า
เห็นน้องเปิดมาในโทรศัพท์บ่าวบุญ สาละวันไปแล้วว่ะ
เออฮู้แล้วเนาะ
ก็เลยฮู้แล้ว
<laughs> เออดีใจแล้วบุญไปแล้วบ่
โดย
อยู่ในคลิปบ่เห็นในคลิปบ่เออ
โดย น้องเพจบุ๊กเปิดมาแม่ว่าบ่าวบุญสาละวันไปแล้วยกมือบายบายว่าเจอเดียวอยู่ศรีนครินทร์ขอนแก่นว่ะ
<laughs> อ้ายดีใจแล้วเนาะว่า
ดีใจ
เออเออเออบุญ
มากับบ่าวบุญบ้านป่า
แม่น พากันนั่งรถ สายทางมาว่านี่ก็
โดย
นั่งรถสองแถว มาลงอยู่
โดย
ด่านตมแล้วก็
โดย
นั่งรถทัวร์มาลงอยู่บขส
โดย
แล้วก็ นั่งรถตู้มาบาด
<laughs>
ก็ประหยัดอยู่ค่าใช้จ่ายบ่ได้แพงเนาะ
โดย โดย
ก็มีแต่ อ่าสองคนตกอยู่เจ็ดร้อยยี่สิบบาทนี่เนาะ
โดย
ก็ตกอยู่คนละเท่าใด สามร้อยกว่าบาท เนาะ
โดย
มาฮอดขอนแก่นเฉยบาท <laughs> ก็ถือว่า สบายอยู่เนาะง่ายประหยัดดีเนาะก็
โดย
อ่าเราหาประสบการณ์ใหม่ๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าเพราะว่าเราก็บ่ได้ฟ้าวเรื่องรีบปานใดเนาะ
โดย
อ่าโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นน้อง Facebook
น้องเฟซบุ๊ก
เซาเจ็บแล้วบ่
ไคแน่แล้ว
แน่ๆแหละ
โดย
อืม มันบ่อยากมานำบ่
บ่
เออเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ได้ของฝากของต้อนหยังมามื้อนี้
ได้เฮ็ดเพาะมาฝากแม่บ้าน
เออ ได้เฮ็ดเพาะ
โดย
มาฝากไผเกาะ
ฝากแม่บ้าน
ฝากแม่บ้าน
โดย
เออใช้ฮะ
อืม
ว้า
ยืน
ป๊าด
ยังอีกธงหนึ่งเลยภาคแม่
เมนิ
โดย
เออพี่น้องเฮ็ดเพาะเฮ็ดเพาะหนังบ่
พ่อหนังพ่อพาย
โอ้คนห่อใส่ใบตอง
โดย
เนาะ พี่น้องเอ้ยคักอีหลี ของฝากมีแนวแซ่บพุ่นเด้อนี่
โดย
อ่า บ่าวบุญเห็นไปย่างไปซื้ออยู่ เครื่องตักบาตรเมื่อกี้อยู่หน้าโรงพยาบาลเพิ่นกำลังแกงอยู่
โดย
ฮ้อนโพดอวกๆอยู่
โดย
ว่าสิ สั่งมาตักบาตร ก็ยังบ่สุกซัก
โดย
<laughs> โอ้มาฝากแม่บ้านนี่เนาะโอ้ยดีใจในแม่บ้านเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ว่าสิฝากแต่เมื่อคืนแหละเรานอน
อ่า อืม ทางแม่นี่เด้บัดนี่โทรหาเลาแล้วบ่ บ่มีเบอร์บ่
แต่บ่ฮู้ว่าจันโทรหรือบ่ว่าจันว่าสิโทรจักโทรหรือบ่โทรเราก็บ่ฮู้
อ่าโดยๆเดี๋ยวบุญสิให้บ่จันมาโทรแจ้งเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
เทื่อเพิ่นไปเที่ยวบ่จักติเพิ่นไปจังหวัดอื่นเพิ่นไปหลายจังหวัดเด้แม่นี่เนาะ
โดย โดย
เพิ่นไปจังหวัดโน้นจังหวัดนี้พี่น้องเอ้ย พระมาแล้วบ่พี่น้องเอ้ย อา ยังอยู่ มา ว่าทางบ้านมันก็ตักคือกันเนาะใส่บาตรคือกัน
มาหรือบ่
นะ
พระมาแล้ว
ยัง มีบ้านมันก็ว่ามาองค์เดียววันเนาะ
โดย
โอเค คิดน้องหน้าคิดอยากใส่บาตรอยู่บ่มาเราเถอะ
โดยเพราะว่าน้องอยู่บ้านน้องนาก็ลงทำบุญอยู่
คิดอยาก อืมลงอยู่เนาะ
โดย
โดยๆๆเป็นไดการทำบุญล่ะเฮ็ดให้ได้ได
ดีใจขึ้น
เฮ็ดแบบมันสบายใจบ่
โดย
มันสบายใจขึ้นเนาะ
โดย
โดย <laughs> ไปสิ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้มีแพทย์ทางโรงพยาบาลโทรมาน้องนาก็ เหงาเตียว
ฮะ เหงาเตียว
เขาเลื่อนเป็นวัน วันอาทิตย์ เข้า โรงพยาบาลวันจันทร์เป็นผ่า
อ่าโดยๆเรื่องเรื่องเรื่องหมอเนาะ
โดย
แม่นๆๆเห็นทางบ่บุญก็ตกใจคือกันบ่บุญก็ตกใจแรงเลยแหละ
บ่จันทร์ โดย เพราะว่าฮอดกาฬสินธุ์แล้ว พยาบาลโทรไปหา
อืม
เบาเบาจันเลยว่าลบบ่ได้แล้วฮอดกาฬสินธุ์แล้วว่ะ
แม่น ส่วนทาง บ่าวบุญก็ นั่งอยู่ อ่าใกล้สิฮอด อ่าบขสขอนแก่นแล้วเนาะเห็นบ่เตียงลงคลิป
โดย โดย
หมอเลื่อนนัดว่าซั่นอ้าว ก็เลยว่าโอ้ยว่าสิโทรถามก็เลยท่าเพิ่นมารับจั่งถามบัดเดียวว่ะเนาะให้เพิ่นรับค่ารถขับราง
โดย
พอมาฮอดผมก็ถามเพิ่นก็คือว่าน้องนาแหละคือน้องนาว่าแหละเนาะ
โดย
หมอโทรมาสะงัก อยากให้วนรถกลับบ่ได้บ่โอ้บ่ได้แล้วเนาะมันก็มาไกลแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มาฮอด อ่าเกือบ ร้อยห้าสิบโลแหละเนาะ
โดย
อีกแปดสิบกว่าโลก็ฮอดขอนแก่นแล้ว ก็ยังเหลือจักมื้อบาด
มาแล้วมาแล้ว
ยังเหลือจักมื้อบาดนี้
พระมา
ยังได้จักมือบาทนี่
มื้อนี้ มื้อนี้ก็วันพฤหัส วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์
โดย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  เออโอเคซะเนาะพระมาเด้อเอาของฝากฝากไว้นี่ก่อนเนาะ
โดย โดย
อ่าเราไปพุ่นแหละรอท่าอยู่พุ่นแหละเนาะ
โดย
ไปพี่น้องเอ้ย อ่ะซื้อเอาบัดนี้เอาเพชร อ่าหิวไปบ่ซ้ำในรถเออของฝากอันหนึ่ง อืม ไป ลงมา อ่ะพี่น้องคอยเด้อ อ่า อยู่นี่ก็ได้อยู่นี่ก็ได้ นั่งท่าเพิ่นอยู่นี่ก็ได้ <laughs> เนี่ยยับไปบอลนี่ก็ได้
เปียก
เออ มาแล้วป่ะ อ่ะของข่อยอันหนึ่ง เอ่อตั้งใจอธิษฐานเด้อ
โดย
ตอนที่ ไปบาตรจัดน้ำเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย อืม มาสององค์คือเก่าเนาะที่เราเคยใส่แต่ก่อน
โดย
<laughs>
นั่งก็บ่นั่งก็ได้แล้ว
อ่าทั้งอาเพชรเปิดเปิดน้ำเลยนะเปิดน้ำไว้เด้อ
อาภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอ วาทันติอายุวันโนสุขังพาลัง
เอาเลยเนาะ ร้อย อ่า ยาตัวนี้ก็ได้เอาใส่นี่ก็ได้ ตั้งใจอุทิศส่วนบุญกุศล <laughs> โอเค ยังเกี่ยวฟ้านะเกี่ยวฟ้า มาพี่บาท <laughs> ยิ้มไปเปื่อยบาด ตักบาตรแล้วก็ยิ้มไปเปื่อยบาดเนาะ
โดย
<laughs> อืมดีน้องตกเลย ฮะถุงโอ้ถุงผ้าที่ว่าเอาเมื่อตอนนั้นบ่นี่
โดยน้องนาเก็บเมียน
โอ้เอาสักเก็บไว้อีก
โดย
มือหอดฟังเล่าเด้อพี่น้องเด้อผ้านี่ก็ได้
โดย
อ่า <laughs>
น้องเพชรบุกว่าแม่เอาใส่ถุงมานี่เด้อไปล่ะ
อ่า
เลยเก็บไว้
อืมประมาณจักโลเด้เนาะ ประมาณ สองบ่จักเนาะ
โดย
สองโลโอ้ โลหนึ่ง เดี๋ยวนี้บ่ฮู้เท่าใดรอบก่อนมาโลหนึ่ง ห้าหกร้อยบาท เออ <laughs> ไปไดอธิษฐานไว้ได้เมื่อกี้นี่ <laughs>
อธิษฐานว่าพระสงฆ์พระตันให้ปลอดภัยให้อยู่ดีมีแห้ง
อ๋อ โดย
โอ
ส้าธุเนาะอยู่ดีมีแรงให้ตลอดปลอดภัยให้
ย โดย โดย
ให้ผ่านพ้นผ่านไปด้วยดีเนาะ
โดย โดย
การผ่าตัดแล้วก็ให้ทางแพทย์ทางหมอเพิ่นผ่าตัดให้ไว
โดย
<laughs> อ่ะก็รอลุ้นกันเนาะมื้อนี้วันพฤหัสบ่
โดย
ศุกร์ศุกร์เสาร์ยังอีกสองมื้อเนาะ
โดย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์ตอนเช้าวันอาทิตย์แล้วเข้าไปเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ก็น่าสิได้เข้าไปอยู่
โดย
เนาะอ่า
มื้อนี้ก็สิได้เข้าไปอยู่บ่จันว่า
แม่นเพราะว่าสิไปลงรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะ
โดยสิไป จ่ายค่ามัดจงมัดจำบ่จันว่า
อื มโดยโดยโดย อ่าแต่ว่ายอดรวมๆตอนนี้ก็ยังยังบ่รู้ว่าเท่าไหร่เนาะ
โดย
ขบวนก็จั่งได้ถามทางบ่จันบ่เตียงตื่มซัก
โดย
ว่าฮอด สองแสนแล้วบ่หรือว่าเท่าใดเนาะ
โดย
อืม เพราะว่าเห็นทางลุงเฮิมมอบให้วานนี้แหน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืมทางผู้ใหญ่ใจดีมอบให้ทางลุงเฮิม มาเป็นสะพานบุญให้มอบสมทบให้เจ้านั่นแหละเนาะเห็นอยู่บ่ ยังบ่เห็นบ่เออ
บ่เห็นเลย บ่ได้เข้าคลิปลุงเฮิมหรือบ่เห็น
อืม โดยโดยบ่เป็นหยังเนาะ
โดย
หิวข้าวหิวน้ำแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่
ยัง
บ่บุญคือหิวแท้บัด
<laughs>
<laughs> หิวแต่เช้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องนาจะบ่ได้กินข้าวเมื่อคืนอยู่
ตื่น
ง่วงนอนหลายมาแล้วก็นอน
เอ่อแต่ตอนเดินทางระยะเดินทางมาน่ะกินแม่นบ่ กินห้องท้องห้องหยังบ่
กินขนมเบาเตียงซื้อขนมให้อยู่ตอนที่ทา
อืม
บัตรโหลดเบาเตียงอยู่สวรรค์
อืม เกือบบ่ได้มาเนาะ
โดย
เกือบว่าสมมุติว่าบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยบัตรบัตรอ่า พาสปอร์ตรถเบิดอายุ เนาะ
โดย
อืม โอเคโอเคก็ถือว่าได้มาแล้วรอบนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้นึกว่าจะไปหาซื้อ อยู่เครื่องอยู่เซเว่น กินหยังบ่
ก็จะกินหยังเครื่องอยู่เซเว่น
ร้านก๋วยเตี๋ยวยังบ่เปิดอยู่เนาะ
โดย
ร้านเฟออยู่หั่นมีร้านย่างไปนี่มีร้านเฟออยู่ใกล้เนาะ
โดย
อืมยังบ่อยากเนาะ
อืม
กินกาแฟบ่กินแล้วกาแฟนี่อยากกาแฟอยู่เนาะ
กินกาแฟ
เดี๋ยวมันอ่าซื้อมาให้เนาะ
โดย
กาแฟหรือว่าขนมมาลองท้องท่าเนาะ
โดย
ตอนที่ช่วยเพิ่นเปิดร้านกับข้าวกับน้ำแล้วจั่งไปหาเลาะกินเนาะ
โดย
พอดีแหละทีมงานเราตื่นเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นก็ทีมงานเราก็เมื่อยเนาะโดยเฉพาะบ่เตียงแฮ่งขับรถแฮ่งเมื่อยแล้ว
โดย
ขนาดเรานั่งรถยังเมื่อยเนาะ
โดย
ผู้นั่งซื่อๆยังเมื่อย <laughs> ย้อนเพิ่นขับ
นั่งซื่อๆก็ยังเมื่อย
แม่นให้เพิ่นนอนสักพักก่อนพี่น้องเพราะมันเช้าๆอ่าเดี๋ยวบุญก็ไปหาซื้อฟงกาแฟก่อนพี่น้องเนาะให้กับทางบ่าวเพชรเพิ่น
โดย
เนาะกินซุมื้อเนาะเจ้าเนาะ
กินอยู่ก็มันก็บ่บ่คุมื้อ
อืมนอกจากยาม
ถ้าเรา เฮ็ดเวียกแล้วก็กิน
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็กินเนาะอ่ากาแฟหยังกินเจ้ากาแฟซองอยู่บ่
มื้อเช้าไปอยู่บ้านไปท้อง
อืม เดี๋ยวๆเดี๋ยวบุญสิลองเบิ่งกาแฟเซเว่นคือว่าแห้งเด้อกาแฟเซเว่น
โดย
<laughs> เคยกินอยู่บ่ไปไทย
อืม
บ่เคยเนาะ
บ่ได้กิน
เออเอาๆครับพี่น้องเอ้ยมาลุ้นนำกันเนาะจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องนาบ่าวเพชรเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอ่อผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะ
โดย
อ่ามานั่งรถเมื่อวานนี่เจ็บอยู่บ่รู้สึกเจ็บบ่
บ่ บ่ได้เจ็บ
อืมปกติเนาะ
ปกติ
เออ
ปกติอะถ้าน้องนั่งรถแล้วสิเจ็บ อันนี้บ่ได้เจ็บ เพราะว่ามันมีน้ำไหลตลอดเดะเบา
อืม โอ้
<coughs> มันเฮ็ดให้แบบว่าบ่เจ็บ เพราะว่ามันบ่ได้ตันรูมันนะ คันถ้าว่าสมมุติว่าแบบมีอันตันรูมันแล้วมันสิเฮ็ดให้น้องเจ็บ
อา มันมันบ่
มันสิตึง อันนี้มันก็บ่ได้ตึงพอปานใด
มันมีหม้องระบายเนาะ
โดย
<laughs> อาเอาๆๆๆดีแล้วบ่เจ็บก็ได้มันบ่ต้องทรมานเนาะ
โดย
อืมบ่ได้เจ็บประมาณจักมื้อล่ะผ่านมานี่มันเอาน้ำมันออกตั้งแต่มื้อน้ำเกาะพู้นจัก
<laughs> โดย บ่ได้เจ็บเลย
มันมีรูออกน้ำเกาะเดะ
<laughs> โดย
<laughs> เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะสร้างเกาะแท้น้ำก็ได้อ่าได้รถถีบใหม่ก็ลูกพารถล้มมามื้อนั้นก็หาก็เกาะแม่อีก
<laughs>
<laughs> เอาคือว่ามื้อนี้ก็ทางบุญมาเฮ็ดคลิปเนาะ
โดย
อ่าถ่ายภาพบรรยากาศตักบาตรของน้องนาและอ้ายเพชรและบ่าวบุญสาละวันในตอนเช้าของวันพฤหัสเนาะ
โดย โดย
โดย
อ่ากะบ่บุญก็อยากตักบาตรเพราะหยังแหน่ก็คือเมื่อวานนี้วันคล้ายวันเกิดของบ่าวบุญ
โดย
เนาะบ่าวบุญก็เลยอยากมาตักบาตรหยาดน้ำเนาะทำบุญ
โดย
อ่าเพราะว่าวันเกิดก็บ่ได้อยู่นำลูกเมียซ้ำพี่น้องเนาะ <laughs> ก็มาซ้ำบ่เป็นหยังเนาะเราก็ได้อยู่นำกันตลอดอยู่เนาะ
โดย โดย
โดย
เราก็เมื่อย้อนหลังเอาก็ได้ดอกเนาะ Happy Birthday ย้อนหลังก็ได้ว่าซั่นเนาะเพิ่นเพิ่นโทรมาหาอยู่
โดย
Happy Birthday เด้อพอตั้งแต่เว้นผู้พี่น้องลูกสาวก็ได้ ก็ ค่ำมื้อตื่นตามาพายุเข้าอยู่บ้านก็ไฟฟ้าดับบาด
โอ้ฝนตก
อืมโดย
เห็นอยู่อันบ่าวจันว่าฝนตก
อืม
เพื่อนก็หัวว่ะ
เพื่อนก็หัวเขาก็เพดานเพดานตกลงมาเขาก็ได้
<laughs> โดย
อ่าพังบ่ละเฮือนก็ <laughs> ก็เลยมาใส่บาตรยามนั้น
โดย เอาบ่าว จันกับบ่าวบุญบ่ได้อยู่เพื่อน
บ่
อ๋อ
อยู่เฮือนต่างหาก
อ๋อ
อาจารย์เพิ่นไปอยู่นำสร้างครอบครัวต่างหากแล้ว
อ๋อ
อืม
แต่บ่าวจันอยู่กับแม่ยายบ่ บ่าวบุญนั่นน่ะหรือ
โดยเขาอยู่นำแม่ยายอยู่นำเมีย
โดย โดย
อยู่นำแม่น้องนิวอยู่นำน้องบ่าวจันทร์เพิ่นนั่นแหละ
โดย
เป็นคนอ่าดูแลพ่อแม่
โดย
เป็นลูกสาว <laughs> ลูกสาวหล่า
โดย
<laughs> ทางอ้ายเราสองคนก็ไปเอาเมียอยู่ดวงจันทน์ก็เอาเมียอยู่บ้าน
โดย
อีกอ้ายผู้หนึ่งก็ไปเอาเมียอยู่ ปากเซ
โดย
แต่ตอนนี้เราไปทำงานอยู่ไทยแล้ว
โดย
อืม อ่าก็เลยถือโอกาสมาใส่บาตรชวนน้องนามาใส่บาตรนำกันมื้อนี้พี่น้องทำคลิป
โดย
ให้พี่น้องนะครับไปชมเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย แต่วนก็อธิษฐานนี่แหละเนาะก็
โดย
วันคล้ายวันเกิดก็อยากให้อยู่ดีมีแฮง
โดย
เนาะใส่บาตรหยาดน้ำไปอุทิศส่วนบุญกุศลเนาะ
โดย
ให้กับเจ้ากรรมนายเวรเนาะให้อยู่ดีมีแฮง
โดย
เอ่อหมดเวรหมดกรรมกันเนาะ
โดย
มีแต่น้องนาคือกันนั่นแหละเด้อ
โดย
จงหมดเวรหมดกรรมพี่น้องเอ้ยก็ อ่าให้ มีแต่ความสิ่งดีๆอะไรเนาะเข้ามาใน
โดย
ชีวิต ก็คือให้ดีสุดก็คือให้การผ่าตัดผ่านไปด้วยผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะ
โดย
เออเป็นไงเนาะ ไปซะเนาะลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้ก่อน
โดย
เนาะ อ่าจังได๋ก็ให้ทางน้องนาฝากขอบคุญขอบคุณขอบคุณขอบใจทาง เอฟ ซี อีกแน่ที่ว่าเพิ่นเป็นกำลังใจให้ตลอดมาเลยเนาะ
โดย ฝากฝากขอมอบขอบใจ เอฟ ซี สดสุขุสุคนให้อยู่ดีมีแฮงให้อายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำให้รวยให้มั่งให้มีสา
เออ สาธุเนาะสาธุเนาะทางบ่าวเพชรก็ได้พี่น้องเอ้ยหาซะเนาะ
ธุ โดย
มีแต่ เก็บเห็ดเพาะของฝากให้ทางในบ้านเพิ่น
โดย
อ่าเพิ่นดีเนาะมี
โดย
อ่าบุญคุณกับเฮาอะไรพี่น้องเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจเนาะเฮาก็ต้องมีน้ำจิตน้ำใจตอบแทนเพิ่นเนาะ
โดย โดย
โดยโดยโดยโอเคซะเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าบุญก็จะได้ ขอจบคลิปเนาะพี่น้องเอ้ยลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้ก่อนบุญสาละวันกันเนาะ อ่าคือว่า มาเรานี่ก็ เมื่อเจอไปบุญก็ได้ นั่งรถ นั่งรถสายทางพี่น้องเอ้ยแต่เป็นเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะเป็นประสบการณ์แรก อะไรให้เราเรียนรู้ไป ในชีวิตพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบริการมาใส่บาตรจานน้ำเด้อบุญก็ต้องขอ อ่าบุญส่วนนี้เนาะขอให้กับ อ่าทำเพื่อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องให้ได้บุญ อ่านำกันบัดสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดมาขอขอบคุณขอบใจหลายเด้อสา
สา ธุ
ธุ บุญผลนี้กลับหาผู้ใหญ่ใจดี หรือว่า เอฟ ซี ใจดีเบิดทุกท่านเด้อสาธุเนาะ ไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนขอกล่าวคำว่า
สบาย
สำบาย
สบายดี
สบายด
ดี
ี
บ๊ายบาย